สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวกระทะเทฟล่อนนะคะ ขนาด สามสิบสอง เซนในราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่ก็คือกล่องกระทะเทฟล่อนนะคะ ที่สั่งมาจาก Lazada เพิ่งได้ของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองแกะกล่องให้ดูนะคะ นี่แกะออกมาแล้วนะคะ กล่องข้างในเดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูค่ะ ว่ากระทะจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ อันนี้จะมีผ้าเป็นถุงผ้าใส่กระทะให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะลองเอาถุงผ้าที่เขาใส่กระทะออกก่อนนะคะ อ่า เราก็จะมีส่วนของคำแนะนำการใช้กระทะติด โดยมีใบตรงนี้มาให้เราด้วยนะคะ คำแนะนำแล้วก็ข้อควรระวังในการใช้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือกระทะนะคะ ยี่ห้อ Diamond ค่ะ ขนาด สามสิบสอง เซนค่ะ เดี๋ยวจะลองเอามือลูบๆดูนะคะ ว่าลื่นไหม อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ วัสดุก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวค่ะ นี่คือด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะออกเป็นสี ออกชมพูม่วงๆนิดนึงค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงนะคะ คือจับดูไม่หนักแล้วก็ไม่เบามากค่ะ กลางๆค่ะ วัสดุค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ ในราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท รวมส่งแล้วถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงจะมาอัปเดตให้ฟังเป็นประจำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ